ไว้สำหรับทำกิจกรรม
อุ๊ย น้องดีเปิดใจวันนี้ใส่ชุดไทยมาด้วยแล้วกางเกงยีนแล้วหรือยังคะ แล้วกางเกงยีนแล้วหรือยังคะได้ยินหรือยังคะ
บอกเลยว่ากระแสซอฟ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับมาดูชมการ กำลังเป็นกระแสนะ ใส่ กางเกงยีนแต่ว่าห่มสไบนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูในงานนะว่ามีอะไรเนาะทีนี้กระแตก็จะมาด้วยนะ ว้าวนี่ไหมครับ ตามกระแสนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างมากมาย โอ้นี่เนี่ย นุ่งยีนห่มสไบนะครับผม นี่ชุดไทยสวยๆนะ ชุดไทยสวยๆมาแล้ว คอมเมนต์จะเคมอย่างเดียว ว้าว สวยมาก นี่นะฮะก็คือตอนนี้ก็เป็นกระแสมาแรงนะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับตอนนี้ก็คือมีการ จากการทำพิธีนะครับ ไหว้ครู หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ด้านนี้นะครับ เข้าไปยังไม่ได้ กระแสมาแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ นุ่งยีนห่มสไบนะครับผม ว้าว หมีก็มาหมีห่มสไบด้วยดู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 นะครับ ว้าวไม่เห็นหน้าเลย เราอยู่ด้านหลัง โอ้วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับผม
ร้อนแน่เลยเนี่ย
ถ่ายรูปไทยกันสวยๆนะวันนี้ เข้าไปยังไม่ได้ นี่ครับกระแตนะครับ สวยมาก
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้หนูรบกวนไปอยู่ตรงนู้นให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวขอพี่ดาราพิธีก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวได้ถ่ายทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอรบกวนคนที่มาร่วมงานนะคะ เข้าไปรอในลานก่อนนะคะ ส่วนพี่ๆสื่อมวลชนที่จะเก็บภาพค่ะ สามารถยืนตรงนี้ได้นะคะ ขอไม่ยืนหน้าเวทีนะคะ ขอไม่ยืนตรงนี้นะคะ เหลือที่ให้คนข้างหลังเดินด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูชุดไทยดีกว่า น้องๆวัยรุ่นนะฮะแต่ง ใส่ยีนแต่งใส่ยีนห่มสไบนะครับผม มีแต่คนสวยๆเลยดูนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เจ้าหมีก็มาดูแต่งสไบนะครับ <laughs> แต่งชุดไทย
ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเว้นที่ตรงกลางไว้สำหรับทำกิจกรรมสักครู่หนึ่งนะคะ
น้องดีเปิดใจวันนี้ใส่ชุดไทยมาด้วยรับกางเกงยีนแล้วหรือยังคะรับกางเกงยีนแล้วหรือยังคะได้ยินหรือยังคะ น้องปากกาก่อนน้องยังไงนะน้องต้องรอปากปากกาก่อนน้องง่วงอยู่อย่าว่าแต่บูลลี่น้อง
เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงกลางนิดนึงนะคะขอพื้นที่ตรงกลาง
เดี๋ยวรบกวนขอพื้นที่ตรงกลางนิดนึงนะคะ รับลิฟต์นะคะ หรือว่าอาหารเสริมตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวเราขอพื้นที่ตรงกลางนิดนึงนะคะสำหรับใช้กิจกรรมนะคะ
ว้าวดูนะครับ ใส่ผ้ายีนห่มสบายนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ
แม่ๆที่เพิ่งเข้ามาถึงนะคะสามารถเข้าบูธต่างๆได้เลยนะคะเดินตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะขออนุญาตเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้ทำลานกิจกรรมนิดนึงนะคะ
โอ้ด้านนี้นะเต็มเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใครที่อยู่มุมแล้วเตรียมตั้งกล้องรอเลยเพราะว่านางรำกว่า100ชีวิตจะมายืนอยู่ตรงก่ลางตรงนี้นะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะ
เตรียมกล้องเลยวันนี้ ใช แล้วใครเตรียมพร้อมมาสำหรับ Bangkok City รอเลยนะวันนี้รอเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะทุกคนใครได้มุมแล้วจัดคอนเทนต์ได้เลยค่ะบอกเลยว่า Challenge Bangkok City นะคะยืดระยะเวลาจนถึงวันที่
โอ้ แดดร้อน มากเลย นะ น้องๆเขาแต่งตัวสวยมากเลย
9 กุมภาพันธ์เลยนะคะวันนี้
ใส่ยีนห่มสบายนะท่านผู้ชมครับ
ไปแจกไปเก่งกันมาได้เลยนะคะแล้วแท็ก KT กระแตได้เลยนะคะสำหรับใครที่เลิศเลยล่ะ
ว้าวชาวต่างชาตินู่นฮะ
สำหรับใครที่เดินเข้ามาในงานแล้วนะคะขอความกรุณาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายของเราจะมีบูธนะจะมีบูธของทางเคที่และเมิร์สนะคะส่วนฝั่งขวาของเราจะมีbackdrop สำหรับ Bangkok City นะคะใครอยากที่จะถ่าย
มีน้ำมีถูก
ว้าวนะชาวต่างชาติยังสนใจเลยนะ
อย่าลืม save แบตโทรศัพท์กันให้ดีนะบอกเลยว่านางรำ 100 กว่าชีวิตจะมายืนอยู่ตรงลานตรง
นี่ฮะ
เตรียมเลยคอนเทนต์คนใจของเรา
นี้แหละ ใช่ บอกเลยว่ากระแสซอฟต์พาวเวอร์ของเราดังไปไกล
นี่นะครับ
ระดับเอเชียเลยนะพี่แนนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะประเทศพม่าลาวหรือว่าเวียดนามก็หัน
กระแสมาแรงนะ ดังระดับเอเชียนะครับผม
ถูกต้อง
มาใส่ชุดไทยกันเนาะอย่างวัน
ใช่ต้องกับกางเกงยีนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วบอกเลยว่า
น้องเอิร์ธนุ่งกางเกงอะไรมาวันนี้
วันนี้เราใส่เป็นชุดกางเกงมวยมาไงคุณแม่เพราะว่าพี่กระแตของเราซอฟต์พาวเวอร์แต่อัลบั้มแรก
ยังไงนะน้องเอิร์ธพี่อยากรู้มากเลย
บอกเลยว่าดึงวัฒนธรรมมาตั้งแต่เพลงแรกไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกางเกงต่างๆหรือว่าจะเป็นเดรสของนักมวยนะคะวันนี้บอกเลยว่า
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
ใส่ค่ะสำหรับซอฟต์พาวเวอร์สบายใส่กับกางเกงยีน ใครเนี่ย
ไม่หยุดดูนะคะรบกวนเดินต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวทางไว้ให้คนเดินด้วยนะคะ Please give away more help.
สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี คนไทยทุกคนที่มาร่วมใส่สไบกับยีนนะคะ
ว้าวนี่ฮะชาวต่างชาตินะ
แล้วก็มา ร่วมถ่ายคลิปวิดีโอกับพี่กระแตนะคะ วันนี้พี่กระต่ายขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนมาร่วมเป็นซอฟต์พาวเวอร์กันนะคะนี่แล้วก็ขอขอบคุณกางเกงยีนเมิร์ดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำนะคะมิกุด้วยนะคะที่มาแจกให้น้องๆได้ทานนะคะ ว้าว
โอ้โห
นั่นแหละค่ะเลิศเลยล่ะ
พี่กระต่ายขอบคุณพี่กระต่ายมากๆเลยค่ะ
ดู พี่เขาแต่งตัวสุดยอดมากนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับใครนะคะที่รอพี่กระแตอยู่บอกเลยว่าอดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวช่วยกันเคลียร์ตรงกลางนะคะ ไว้สำหรับพื้นที่เนาะเดี๋ยวนางรำมาเป็นร้อยชีวิตเลยล่ะพี่แนน
ใช่เลยค่ะทุกคนวันนี้นะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปรับรองว่า
นะคะจะขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะคะ
จะ นางรำจะมาแล้วนะลองรอดูนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ